สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้จะมาชวนคุยเกี่ยวกับเรื่องเซตหมากรุกตัวเซตม่วงกันนะครับ เพราะว่าเราทำเซตแดงกับเขียวไปแล้วเนาะ ไหนๆเราก็พูดถึงเซตม่วงเลยละกันนะครับ เพราะว่าเริ่มมีถามกันเข้ามาแล้วนะครับ ผมแนะนำแบบนี้นะครับสำหรับเซตม่วงนะ คลิปนี้ไม่ยาวแน่ๆนะครับ เพราะว่า เอ่อจุดจุดก็เรียกว่าจุดเด่นของเซตม่วงเนี่ยมันชัดเจนก็คือการ buff เพื่อนเนาะนะครับ ก็คือคนที่คิดจะทำเนี่ยก็คือต้องการทำมา for team อยู่แล้วเนาะนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดถามว่าเอาแรงเนี่ยนะครับหมายถึงว่าคำว่าเอาแรงสุดเนี่ยก็คือไม่เขียวก็แดงแล้วแต่อาชีพ ของ เราอยู่แล้วเนาะนะครับ ก็ตามไกด์ก่อนๆเลย แต่ว่าเซตม่วงก็ไม่ใช่ว่ามันไม่แรงนะครับ มันมันก็แรงเหมือนกันนะครับ เอาแค่แบบดูดูดูจากผลของเซตก่อนเลยนะครับ แล้วก็เปรียบเทียบกับตัวเซตแดงก็ได้นะครับ ตัวเซตแดงเนี่ย ทำงาน สิบห้า วิติด cooldown อีก ยี่สิบสี่ วิถูกไหมครับ <coughs> ก็คือใช้ไปแล้ว สามสิบเก้า วิ แล้วก็ติด buff ได้อีก เพราะงั้นหมายความว่าใน หนึ่ง นาทีเนี่ยเราสามารถที่จะใช้ buff ใหญ่อย่างเงี้ยได้ สอง ครั้งเลย นะครับ เพราะงั้น ถ้าตีเป็นว่า damage overall เนี่ยใน หนึ่ง นาทีเนี่ยก็ลองหาร ไอ้ตัวนี้ไปครึ่งหนึ่งก็ได้นะครับ จริงๆ อันนี้นี่คือแบบว่าคิดคิดแบบง่ายๆนะ จริงๆมันมันใช้หลักการคิดอย่างนี้ไม่ได้นะครับ แต่ว่าโอเคมันก็เพิ่มอัตรา crit ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ crit damage อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เจาะเวทอีก สิบ damage บอสอีกอีก สิบ นะครับ ก็โดยรวมมันก็เยอะนะครับเหมือนกัน แต่ว่าตัวของ ตัว Effect Set ตรงนี้นะครับ ก็ได้เยอะเหมือนกันนะครับ ที่เป็น buff อันนี้คือ buff เพื่อนเลยนะ ก็คือได้ damage โบนัสเพิ่มขึ้นเนี่ยคือ สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ได้ buff โจมตีกายกับเวทอีก สิบเปอร์เซ็นต์ด้วย สูงสุดคือ สิบเก้า ตีว่า สิบเก้า ดีกว่านะครับ ก็รวมไปแล้ว สองอันนี้ก็ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะครับ โอเค มันก็จะ drop กว่าอันนี้แหละ แต่อันนี้ถ้าเกิดผมไม่ตีแบบหารสองเนี่ย นะครับอ่ะผมตีว่าอัตรา cri ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยรวมไปกับ damage cri ไปเลยก็ได้นะ เจ็ดสิบห้า บวกกับอีก สิบ สิบ เป็น เก้าสิบห้า ใช่ไหม นะครับ อันนี้คิดง่ายๆนะ มันไม่ได้คิดหลักการนี้นะครับ แต่ว่าโอเค ถ้าหารสองอาจจะเหลือ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ย นะครับ แต่อันนี้คือ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็เบากว่าแดงแหละ แต่ว่า เราเป็น sup อะเนาะนะครับ ก็ work เหมือนกันนะครับ แต่ทีเนี้ยอันนี้มัน buff เพื่อนได้ไง แต่ว่าทีเนี้ยไอ้อันนี้ผมไม่ไม่ชัวร์นะครับว่าไอ้ buff หลังเข้าการต่อสู้เนี่ยนะครับ มัน buff เพิ่มพลังโจมตีกายภาพและเวทของตัวเองเนี่ยนะครับ มันแค่ตัวเองหรือเปล่า มันไม่ได้รวมทีมหรือเปล่า อ่า อันนี้ไม่รู้นะครับ คิดว่าอาจจะเป็นที่ตัวเองก็ได้ เอ้ย นี่ได้นี่ได้เจาะเจาะเกาะอีกต่างหากนะครับ รวมๆแล้วนี่ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลยนะสำหรับการ buff ตัวเองนะครับ หมายความว่ามันเป็นเซตที่แรงน้อยกว่าแดงแหละ แต่ว่าไม่ได้แรงน้อยกว่ากันมากขนาดนั้น แต่ได้ข้อดีคือ buff เพื่อนมาด้วยนะครับ อันนี้แค่เซตนะครับ เหมาะกับคนที่เล่น for team นะครับ แล้วก็ เล่นเคียวแน่นอนอยู่แล้วนะครับคืออาชีพที่เรารู้อยู่แล้วว่าถึงแม้ว่าของเท่ากัน damage เราก็จะน้อยกว่าอาชีพอื่นเพราะว่าเราเราเอา skill sup มาหรือตัว role ของอาชีพนั้นๆออกไปทาง sup หรือ debuff นะครับอันนี้อันนี้ไม่แน่ใจแล้วแต่แต่ละอาชีพเนาะนะครับแล้วก็ ทุกอาชีพที่อยากจะ มีเขาเรียกว่าอยากจะเนื้อหอมอ่ะเหมือนทุกๆเกมมันจะมี แบบรับพระรับทรัพย์อะไรพวกนี้ใช่ไหมครับคือใครมีชุดนี้มาเนี่ย แล้วพลังคุณไม่ได้เยอะคือคุณไม่ได้แบบว่าเป็นตัวแบกคิดว่าคิดว่าตัวเองไม่ใช่ตัวแบกนะนะครับอยากให้คิดมุมนี้นะครับ เวลาไปลงดันเนี่ยเราเราไม่ได้ไปเล่นเดี่ยวโหมดเดี่ยวเนี่ยมันไม่ค่อยมีนะครับส่วนใหญ่มันเป็นโหมดแบบ ทีมลงดันสี่คนแปดคนตีว่าแปดคนก็ได้โหมด elite โหมดตำนานอย่างเงี้ยคือเรา buff เนี่ยเรา buff ทั้งทีมมันเวอร์มากนะครับแล้วก็ ถ้าเกิดเราไม่ใช่ตัวแบกนะครับคือเราก็เป็น กลางๆนะครับหรือไม่ก็เราตั้งใจจะไปแบบโอเคเขาชวนลงดันแล้วเราไปอะไรเงี้ยคือคือเราเอาง่ายๆคือเราไม่ใช่ตัวแบกอะทุกประเภทเลยที่เราคิดว่าโอเคเราไม่คิดจะแบกหรอกเราลงไปแล้วทำให้ดันมันจบง่ายนะครับต้องการให้มีคนมารับเราเข้าตี้ นะครับเยอะๆนะครับเออเราจากเนื้อหอมเนี่ยคือไอ้ชุดเนี้ยได้เลยนะครับแล้วก็ ตัวของ ตัว status เสริมตรงเนี้ยนะครับที่เป็นในส่วนของตัว status ไม่รวม buff ตรงนี้นะนะครับ ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับก็ถ้าเกิดอยากยังอยากพอมี damage ด้วยนะครับผมก็แนะนำนะครับไล่ไปตามช่องนะนะครับอย่างเช่นหมวกอย่างเงี้ย อ่าหมวกเนี่ยยังไงก็ต้องเป็นเคียวเนาะเพราะว่าเพิ่ม effect heal นะครับเอาไว้ heal เพื่อนแรงๆนะครับถ้าเกิดเทียบกันเนี่ยไอหมวกเนี่ยมันไม่ได้แรงเท่าหมวกธาตุอยู่แล้วนะครับหมายถึงว่าถ้าเทียบกันแค่ stat ตัวนี้นะครับ stat ที่เป็นพวก status ทั้งหมด damage เพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันบวกแค่โจมตีเวทไงโจมตีกายอันนี้มันไม่ได้อันนี้มันบวกทั้งโจมตีเวทกายแล้วก็ final damage ที่เป็น damage เพิ่มขึ้นแล้วก็ธาตุด้วยนะครับคือหมวกธาตุเนี่ยมันแรงกว่านะครับแต่อันนี้มันมันเป็นหมวก sup เพราะงั้นอันนี้ข้ามไปนะครับสำหรับเคียวนะนะครับแต่ถ้าเกิดอยากใส่ก็ ก็ก็ได้แหละแต่แบบมันมันก็ลองดูเนาะนะครับลองดูชิ้นอื่นๆประกอบไปด้วยแล้วกันเนาะนะครับ เสื้อ นะครับ เสื้อเนี่ยอันนี้ได้พลัง ห้าเปอร์เซ็นต์ ปัญญา ห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะนะครับแล้วก็ skill บวกหนึ่งนะครับเลเวลสามสิบถึงสี่สิบ นะครับถ้าเทียบกับว่าเทียบกับแดงก็อันนี้เป็นคีแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับคือผมว่าไอ้บวก off อันเนี้ยก็อาจจะด้อยกว่าคีนิดนึงนะครับหรือไม่ก็ด้อยกว่าพวก อันนี้อาจจะพอๆกันเลยนะครับเพราะว่าอันนี้หารเราก็บวก damage ค่าประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับไอ้เขียวกับแดงเนี่ยไอ้เขียวกับม่วงเนี่ยพอกันในเรื่องของตัว status นะครับ แต่ว่าแดงก็อาจจะดีกว่านิดนึงนะครับเพราะว่าจริงๆแดงก็ดีกว่าเขียวนิดนึงเหมือนกันสำหรับผมอัตราคีนะครับ แล้วก็ ตัวของผลของตัว buff ประจำชุดเนี่ยก็ได้ถึกนะครับ ก็ดันหลังๆมันจะเริ่มยากแล้วนะครับ มันก็ ช่วยได้เยอะนะครับ แล้วก็ตัวของ buff โจมตีก็มีนะครับสองร้อยหน่วย นะครับ ก็ ใช้ได้นะครับ buff สองร้อยหน่วย อันนี้คือพูดในมุมของไอ้มุม sup เนี่ยคือมันดีอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดพูดในมุมว่าโอเค เรายอมไม่ใช้เซตแดง เรายอมไม่ใช้เซตเขียวเนี่ย เราได้ damage มาสองร้อยหน่วยเนี่ย เรา happy ไหมนะครับ อืม แค่นั้นเอง นะครับสองร้อยหน่วยก็ใช้ได้นะ damage เวทสองร้อยหน่วยเนี่ยก็ถือว่า มันก็บวก damage ประมาณนึงเหมือนกันนะครับ อาจจะไม่ได้มากมายอะไรนะครับ แต่ก็ ติดไว้ก่อนก็ได้ถือว่าตัวของตัว status พื้นฐานมันค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ได้ buff ป้องกันด้วยนะครับ คือมันได้ buff ป้องกันมาเนาะ จะเอาแรงด้วยป้องกันด้วยก็ ก็เกินไปนะครับ เป็นเป็นชุดที่เน้น buff ป้องกันนะครับ ส่วนถุงมือนะครับ ถุงมือ status ก็ไม่ได้แย่เลยนะครับ ไม่ได้แย่มาก ถ้าเทียบกับถุงมือแดงเนี่ย อัตรา cri น้อยกว่า สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ damage cri หายไปหนึ่งนะครับ แต่ว่าเราได้ damage เพิ่มที่ไม่ใช่ cri อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ เออ อันนี้ อันนี้ผมถือว่าโอเคเลยนะ คือตอนที่เราไม่ cri มันก็ใช้ได้นะครับ แต่ว่าเราจะไม่ cri หรือเปล่า <laughs> อ่า นี่ก็ต้องดูอีกทีนึงนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดู buff กันนะครับ คือ buff เนี่ยเพิ่มอัตรา cri อีกแปด นะครับ ถ้าเกิดของรถศึกเนี่ยมันสิบสอง แต่มันแบบ มันต้องรอ skill สัตว์เลี้ยงไง คือ skill สัตว์เลี้ยงเนี่ยรอเป็นนาทีนะครับ เพราะงั้นอันเนี้ย buff เนี่ยเริ่มน่าสนใจแล้วไอ้ถุงมือเนี่ย ใช่ไหมครับ อาจจะดีกว่า buff รถศึกก็ได้นะครับ เนาะ แต่ว่ารถศึกจริงๆอันนี้ผมก็ไม่ได้ไปดู buff หรอก เวลาใช้รถศึกจริงๆเราก็รวม buff ใหญ่เนาะนะครับ แล้วก็ทีมเราได้ buff cri อีก สี่เปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ ก็เป็นค่อนข้างดี ถ้าเกิดว่า เราใช้เซตม่วงแล้วยังเรายังพอแรงอยู่พอแบบใช้ได้อยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไม่ได้ไป sup แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังกึ่งๆเนี่ยนะครับ ก็ อันนี้ก็ใช้ได้นะครับ เพราะว่าได้ buff damage เพื่อน เพื่อนก็ชอบอยู่แล้วได้ cri นะครับ เนาะ แล้วก็อันนี้ถุงมือก็น่าสนใจ แล้วก็กางเกงเป็นยังไง กางเกง ก็ถือว่าตีบวก status ทั้งหมด ห้า เอ้ยที่แปด อันนี้พูดนี้พูดในมุม damage อย่างเดียวนะนะครับ ก็ไม่สู้ไม่สู้เขียว เอ้ยคือพอๆกับเขียว แต่ว่าแดงก็ได้อัตรา cri เหมือนกันนะครับ ก็ดีอยู่แล้วนะครับ แต่ก็ไม่ได้ต่าง ไม่รู้สึกว่ามันแย่มาก เพราะว่าก็ได้บวก damage skill อันนี้ด้วยนะครับ เลเวลห้าสิบกับห้าสิบห้านี่แรงนะครับผม นะนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นในส่วนของการ เจาะ ต้านทาน status ของตัวบอสของศัตรูเรานะครับ แค่นี้เลย นะครับ ได้นี่ด้วยนะ ไม่ต้องไม่ต้องยัดตาธาตุด้วยนะครับ ไม่ต้องกินอาหารด้วย คือได้รับโจมตี status เลยนะ คือได้โจมตีธาตุมาเลยสำหรับกางเกงนะครับ น่าสนใจเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ได้เจาะไป นะครับ แต่ ถ้าส่วนตัวผมก็มันก็โอเคอ่ะ มันก็ลดลดไป สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็หมายความว่าบอสมันอาจจะถึกน้อยลงไป ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำก็ดีเหมือนกัน นะครับ เป็นส่วนที่โอเคนะครับ แล้วก็ อืมก็ไม่ไม่ไม่ได้แย่นะครับแล้วแต่ว่าเรามีแปลนอันไหนไหมแค่นั้นเองนะครับ อันนี้แนะนำยากจริงเพราะว่าแบบ ไม่ไม่ได้ทำทางสายนี้เลยแต่ว่าแบบอยากจะมารีวิวให้เนาะนะครับเอาไปลองพิจารณาดูว่าเฮ้ย status มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนั่นเองนะครับตัวรองเท้าได้เจาะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทุกครั้งที่คีย์ก็ ลด อัพลดป้องกัน ไอ้นี่ตัวศัตรูเราอีกก็รวมแล้ว ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับน่าจะลด ห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่นะก็ ซับครับแล้วก็เนี่ยได้โจมตีเร็วกว่า cooldown นะครับ เผื่อใครน้อยๆก็เอาไปเสริมตรงนั้นได้เท่าที่ดูเลยเนี่ยนะครับก็ คือหมวกเนี่ยต้องเป็นเคียวเนาะแต่ว่าเสื้อถุงมือกางเกงรองเท้าเนี่ยใส่สามชิ้นเนี่ยผมว่ามันมันน่าจะอะไรก็ได้แหละ นะครับ อะไรก็ได้แหละ ตรงนี้เนาะ แล้วแต่ว่าเราต้องการ status อะไรต้องการ cri ต้องการธาตุต้องการความเร็วโจมตีหรือ cooldown นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะโดยสรุปก็คืออยากแนะนำว่า เซตม่วงเนี่ยเราต้องคิดว่าเราต้องการจะ for team นะครับเล่นเคียวเนี่ยก็คิดไม่ยาก damage ก็ไม่ได้แย่นะครับตัว buff อันข้างล่างเนี้ยนะครับให้เยอะเหมือนกันนะครับไม่ได้ด้อยไปกว่าเขียวกับแดงมากเท่าไหร่ขนาดนั้นหรอกนะครับแต่ก็มันก็ส่งผลให้กับเพื่อนร่วมทีมอีกเจ็ด เจ็ดคนที่เหลือนะครับเวลาเราลงดันด้วยนะครับ ก็เหมาะกับคนเล่น sup แล้วก็เหมาะกับคนที่อยากเนื้อหอมเวลาลงดันเนาะเราก็ประกาศไปว่าเนี่ยเรามีเซตม่วงนะรับเราเข้าไปได้นะอะไรเงี้ยคือใครก็อยากรับคนมีเซตม่วงเพราะว่ามันก็ทำให้ผ่านดันเร็วขึ้นง่ายขึ้นถูกไหมครับ เนาะเพราะงั้นก็ ลองดูนะถ้าเกิดเราไม่ได้เป็นตัวแบกถ้าเกิดเรารู้สึกว่าโอเคเราเราเติมมาเยอะเลยพลังเราตึงๆเลยอะไรเงี้ยก็คงไม่ได้คิดจะไปในส่วนของเซตม่วงกันอยู่แล้วเนาะนะครับแต่อาจจะมีเรื่องแบบเอ้ย status เซตม่วงนี่น่าสนใจอยากเอามาใส่ผสมก็ลองลองอ่านกันดูเนาะนะครับแต่ว่าอันนี้ผมแนะนำในส่วนของว่าเราจะทำเซตเซตสามชิ้นตัว sup เนี่ยน่าสนใจไหมก็ไม่แย่นะครับ ไปทำได้ถ้าเราไม่ได้แบกอะไรขนาดนั้นอยากอยากอยากแบบลงดันง่ายๆนะครับอยากแบบ for team อะไรอย่างเงี้ยเล่นกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็ลองดูแนะนำมากสำหรับอาชีพเคียวแล้วก็คนที่ นะครับแบบพลังไม่ได้เยอะมากอะไรอย่างเงี้ยเนาะนะครับแต่อยากให้แบบ คนแบกเราจบดันง่ายๆอ่ะ <laughs> อันนี้เลยครับแนะนำดีมากนะครับก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะถ้าเกิดมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์กันได้เหมือนเดิมนะครับถ้าอยากให้ทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับจะพยายามทำมาเรื่อยๆเลยนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ